สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้จะมาให้ข้อคิดในวันหยุดนะครับในวันเสาร์เนี่ยเรื่องการหักหลังเพื่อน คือช่วงนี้ เราจะเห็นว่ามีการแฉการหักหลังเพื่อนเยอะแยะมากมายเช่นคดีคุณต้นอ้อเนี่ยเป็นตัวอย่างสำคัญเลย และยังมีอีกหลายๆคดีที่ว่าเพื่อนฝูงกันเนี่ย พอไปรู้ข้อมูลในทางไม่ดีของเพื่อนปุ๊บแล้วก็เอามาแฉเอามาหักหลังเพื่อน นะครับจนเพื่อนได้รับความเสียหายนะครับอย่างเช่นคดีต้นอ้อเนี่ยก็เลยเมื่อเราดูข่าวดูอะไรต่างๆเราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่ากรณีอย่างคุณต้นอ้อเนี่ยก็ถูกเพื่อนหักหลังก็เอาเรื่องที่คุยกันเรื่องส่วนตัวในทางเสียหายออกมาแฉ ก็ทำให้คุณต้นอ้อตอนนี้ก็ทัวร์ลงเลยนะครับเพราะฉะนั้น พอเราติดตามคดีต้นอ้อปุ๊บเรากลับมาดูตัวเองว่าไอ้คนที่เราคุยด้วยเพื่อนฝูงที่เราไว้ใจคุยทั้งเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องเลวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้จะรักษาความลับได้ไหม มันจะเอาแชทของเรา อัดเสียงการโทรศัพท์ของเราเอาไปปล่อยทางโซเชียลเอาไปสัมภาษณ์นักข่าวหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะนั้น นะเรื่องต้นอ้อผิดถูกก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานแต่ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าคดีต้นอ้อเนี่ยสอนให้รู้ว่า เพื่อนบางคนไม่น่าคบเพื่อนบางคนเป็นยิ่งกว่าอสรพิษ ผมไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อนคนไหนอย่างไรแต่ว่าคนที่หักหลังเพื่อนเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดมาแฉอะไรคนพวกนี้ นะคบไม่ได้ เขาเคยหักหลังคนอื่นวันหนึ่งเขามาเป็นเพื่อนเรา เขาก็ต้องหักหลังเรา เพราะอะไรเพราะนิสัยมันเคยทำอะไรมันก็ทำแบบนั้น นะเพราะนั้นเวลาเราดูข่าวดูหนังดูละครเราก็จะรู้ว่าโอ้ คนนี้มันชอบหักหลังเรานะ คุยกับเราในเรื่องส่วนตัวในที่ลับมันก็มาเปิดเผยต่อสาธารณะ นะครับนะเพราะนั้นก็ ระมัดระวังตัวกันหน่อยนะครับในการคบคนคนไหนที่ชอบหักหลังเพื่อนเอาคลิปเสียงมาเปิดเอาไลน์มาแฉมาอะไรต่างๆเพื่อนฝูงทั้งที่ เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับนี่นะก็คือเรื่องราวที่ อยากจะมาเตือนภัยในการคบคนว่าคบคนต้องระวังคนไหนเคยหักหลังเพื่อนอย่าคบเชื่อผมเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับจุกรูจุกรู